สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีแฟนๆดาบพิฆาตอสูรกันด้วย คลิปนี้ครับเราจะแวะข้างทางไปหาอสูรข้างขึ้นลำดับที่ 2 อย่างโดมะ
どうぞどうぞ。
โดยเราจะเข้าไปในอารามของโดมะ ไปสืบค้นข้อมูลและเจาะตื้นอาชีพของโดมะ ว่าอาชีพของเขาคืออะไร และเขาทำอะไรบ้าง และผมเองก็อยากจะถามเขาว่า
คนที่ไหนคนจังหวัดอะไรพวกท่านเนี่ย
แน่นอนว่าเนื้อหาในคลิปนี้ครับมีสปอยซะส่วนใหญ่ ถ้ายังไม่พร้อมเนี่ยก็ออกไปก่อนครับ ซึ่งสำหรับคนที่พร้อมแล้วเนี่ย อิคิมาโช ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจชื่อของโดมะกันก่อนครับ โดยคันจิคำแรกครับอ่านว่าวาตาเบะที่แปลว่าเด็ก และคันจิคำที่2ครับที่อ่านว่ามะเนี่ยมีความหมายว่าการบดหรือการปรับปรุงครับ ในอีกความหมายหนึ่งครับหมายถึงการให้คำแนะนำในเรื่องของการพัฒนาตนเอง ฝึกฝน ขัดเกลาและปรับปรุงให้ดีขึ้นในด้านร่างกายและจิตใจ สรุปเลยชื่อของโดมะครับจะหมายถึงเด็กที่ให้คำแนะนำหรือเด็กที่ให้การอบรมนะครับ โดยส่วนตรงนี้เนี่ยจะมีการสื่อถึงอาชีพของโดมะด้วยครับ เอาละครับเข้าเรื่องดีกว่าโดยโดมะครับผมมีอาชีพเป็นผู้นำลัทธิสวงสวรรค์ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกันก่อนครับว่าลัทธิเนี่ยคืออะไร โดยลัทธิครับคือคำสั่งสอนที่มีผู้เชื่อถือและมีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของผู้คน ไม่ว่าจะเป็นลัทธิทางการเมือง เศรษฐกิจ ปรัชญาและศาสนา โดยลัทธิของโดมะครับคือลัทธิทางศาสนา ซึ่งจะมีความหมายที่แคบกว่าศาสนาครับ โดยลัทธิทางศาสนาเนี่ยจะเป็นคำสั่งสอนเฉพาะกลุ่มของผู้นับถือศาสนาเดียวกันครับ ความแตกต่างระหว่างลัทธิกับศาสนาครับ โดยลัทธิครับจะมีคำสอนเรื่องจุดมุ่งหมายสูงสุดของการใช้ชีวิตที่แตกต่างจากศาสนา กล่าวคือจุดมุ่งหมายสูงสุดของชีวิตที่ศาสนากำหนดเนี่ยคือความสุขในทางธรรม ความสงบสุขทางจิตใจ และมุ่งแก้ปัญหาที่เป็น ลักษณะปัญหาสากลมนุษย์ครับก็คือความทุกข์ ความผิดหวัง และการประพฤติความดีความชั่ว แต่จุดมุ่งหมายของลัทธิครับจะเน้นความสุขทางโลก มุ่งแก้ปัญหาของมนุษย์และสังคม จะมีความเหมาะสมไปตามสังคมบางพื้นที่และยุคสมัย โดยอาชีพนี้ครับเป็นอาชีพที่โดมะเนี่ยเป็นตั้งแต่เด็กยันอายุ 20 ถึงเป็นอสูรแล้วเนี่ยก็ยังคงดำรงตำแหน่งผู้นำลัทธิสวงสวรรค์อยู่ ซึ่งโดมะเนี่ยมีความจำที่ดีมากครับ คนอื่นครับพอเป็นอสูรแล้วเนี่ยก็จะสูญเสียความทรงจำแต่ว่าโดมะเนี่ยยังจำเรื่องราวตอนตัวเองเป็นมนุษย์ได้อยู่ และนี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่แม้แต่ตอนเป็นอสูรเนี่ยโดมะก็ยังทำอาชีพผู้นำลัทธิสวงสวรรค์อยู่ ตั้งแต่โดมะเกิดมาครับพ่อแม่ของเขาเนี่ยเชื่อว่าโดมะเนี่ยได้ยินเสียงของพระเจ้าเพราะโดมะครับเกิดมาเป็นเด็กที่พิเศษครับมีนัยน์ตาสีรุ้งซึ่งจะเชื่อว่าได้ยินเสียงของพระเจ้าเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับเพราะว่าครอบครัวของโดมะครับก็มีความเชื่อในด้านนี้อยู่แล้ว อีกทั้งพ่อของโดมะครับยังเคยเป็นหัวหน้าลัทธิศาสนาอีกด้วย พ่อแม่ของโดมะและก็เหล่าสาวกครับก็เลยพากันเคารพและบูชาโดมะ แต่ในทางกลับกันครับโดมะเนี่ยไม่เชื่อว่าพระเจ้ามีจริง นรกหรือสวรรค์อะไร ไร้สาระ พระเจ้าหรือพระพุทธเจ้าอะไร ล้วนไม่มีอยู่จริง และเรื่องที่ได้ยินเสียงพระเจ้าอะไรนี่ก็ไร้สาระทั้งนั้น โดมะไม่เคยได้ยินเสียงแม้แต่ครั้งเดียวทำได้แค่แต่งเรื่องว่าได้ยินนู่นได้ยินนี่ เพื่อให้เป็นไปตามที่พ่อแม่เขาหวัง ตัวโดมะเนี่ยมีความคิดว่าพระเจ้าหรือพระพุทธเจ้าเนี่ยล้วนไม่มีอยู่จริง โลกหลังความตายอะไร ไร้สาระ มันคือเรื่องเล่าที่มนุษย์เนี่ยจินตนาการขึ้นมา ตายแล้วหัวใจก็แค่หยุดเต้น สมองหยุดทำงาน เน่าและกลับคืนสู่ผืนดิน เรื่องง่ายๆพันนี้ยอมรับไม่ได้หรือไง โดมะครับเป็นคนที่ดูหมิ่น เหยียดหยาม เวทนาและสงสารมนุษย์ที่มีความเชื่อว่าพระเจ้าหรือสวรรค์มีอยู่จริง เพราะโดมะครับเชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยไม่มีอยู่จริง และเขาเนี่ยจะเป็นคนที่ทำให้คนที่บูชากราบไหว้เขาเนี่ยมีความสุขเอง โดยการฆ่าและกินผู้ศรัทธาไม่ให้เหลือแม้แต่กระดูก แต่ก็มีบางคนที่เหลือกระโหลกเอาไว้นะครับ โดยโดมะเนี่ยเชื่อว่าพวกเขาเนี่ยจะได้ใช้ชีวิตอันเป็นนิรันดร์ร่วมกับโดมะอย่างมีความสุข โดยคนที่โดมะกินซะส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นผู้หญิงครับ ซึ่งก็มีความโรคจิตในการกินผู้หญิงมากกว่าอสูรตนอื่นๆซะอีก ซึ่งก็เป็นสาเหตุที่ทำให้โดมะเนี่ยขึ้นมาเป็นอสูรข้างขึ้นได้อย่างรวดเร็วภายใน100 กว่าปี และโดมะเนี่ยยังเป็นอสูรหลังอาคาสะอีกด้วยครับ แต่กลับได้ตำแหน่งที่สูงกว่าอาคาสะ เพราะว่าโดมะเนี่ยกินแต่ผู้หญิงครับจึงแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้ ต่างจากอาคาสะครับที่กินแต่ผู้ชาย แต่สามารถขึ้นมาเป็นอสูรข้างขึ้นอันดับ 3 ได้เนี่ยถือว่าไม่ธรรมดา ซึ่งมีการกล่าวไว้ว่าหากอสูรกินผู้หญิงเยอะๆครับอสูรจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นมากกว่ากินผู้ชาย เพราะในท้องของผู้หญิงครับเต็มไปด้วยสารอาหาร ถึงได้สามารถตั้งท้องและให้กำเนิดเด็กได้ ถ้าถามว่าโดมะเนี่ยมีคุณสมบัติในการเป็นผู้นำลัทธิไหม ต้องบอกเลยว่าไม่ครับ ทั้งในด้านของความคิด การแสดงความรู้สึกและพูดอย่างจริงใจ ซึ่งโดมะเนี่ยไม่ผ่านครับ เพราะว่าไม่มีคติและความเชื่อในเรื่องศาสนาเนี่ย ซึ่งโดมะไม่เชื่อว่าพระเจ้าโลกหลังความตายนรกสวรรค์เนี่ยมีจริงเลยด้วยซ้ำและโดมะเนี่ยให้คำแนะนำใครเขาไม่ได้ด้วยซ้ำครับ เพราะว่าโดมะเนี่ยไม่เข้าใจความรู้สึกใครเลย ด้วยความที่ไม่เข้าใจความรู้สึกครับ เลยอ้างว่าการฆ่านี่แหละคือการปลดปล่อยออกจากความทุกข์และยังอ้างว่าการที่เขาฆ่าและกินเข้าไปเนี่ยพวกเขาเนี่ยจะได้มามีความสุขในร่างกายของตน และหนำซ้ำครับโดมะเนี่ยยังเป็นคนที่พูดแต่คำโกหก เพราะว่าโดมะเนี่ยไม่มีความรู้สึกครับ ทุกการกระทำของโดมะทั้งเศร้าสุขทุกข์ดีใจล้วนเป็นการแสดงทั้งหมดครับคำพูดที่บอกว่าตัวเองเศร้า มีความสุขโกหกทั้งเพ คนที่หัวใจไร้ความรู้สึกอย่างโดมะเนี่ยให้คำแนะนำใครเขาไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าตนเนี่ยไม่ได้เข้าใจอะไรเขาเลย แต่ถึงอย่างนั้นครับโดมะเนี่ยก็ยังมีเรื่องที่พอจะเข้าใจอยู่ ซึ่งเคยมีผู้ศรัทธาในโดมะเนี่ยมาปรึกษาโดมะเรื่องความรัก เรื่องเงิน เรื่องตำแหน่งในสังคม ยันไปถึงเรื่องผิดหวังในความรักจนทำร้ายตัวเอง โดมะเนี่ยพอจะเข้าใจเรื่องพวกนี้อยู่ครับ ถึงในใจโดมะจะคิดว่านี่แม่งโคตรเป็นเรื่องที่เลวไหลเลย ที่โดมะเข้าใจเรื่องพวกนี้เนี่ยเพราะว่าตนเนี่ยก็มีทั้งเงิน ทั้งตำแหน่งในสังคม และร่างกายที่เป็นกึ่งอมตะ แต่เรื่องความรักเนี่ยโดมะเนี่ยไม่เข้าใจความรู้สึกครับ จึงแสร้งทำเป็นมีความรักอยู่บ่อยๆ ซึ่งโดมะเนี่ยเป็นคนอีกประเภทหนึ่งเลยที่มูซันเนี่ยไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ครับ ตอนโดมะอายุ 20 ครับ โดมะเนี่ยได้มาเจอกับมูซัน ก็เลยโดนมูซันทำให้กลายเป็นอสูร โดมะครับซาบซึ้งใจอย่างมากครับผมที่ได้มาเจอกับมูซันในครั้งนี้ โดมะเนี่ยจึงถือว่ามูซันเนี่ยคือพระเจ้าของลัทธิสวงสวรรค์นิรันดร์ถึงขั้นจงรักภักดีและเทิดทูนบูชามูซันเลยทีเดียว จากประสบการณ์ของมุซันแล้วเนี่ยอสูรที่ไม่มีความปรารถนาหรือความยึดติดที่รุนแรงเนี่ยจะไม่สามารถพัฒนาอะไรที่ยิ่งใหญ่ได้ครับก็คงจะหมายถึงว่าคนประเภทแบบโดมะเนี่ยคงคาดหวังอะไรไม่ได้ครับแต่ถึงอย่างนั้นครับโดมะเนี่ยก็สามารถขึ้นมาเป็นข้างขึ้นที่2ได้เพราะว่าโดมะครับมีพรสวรรค์มากกว่าคน โรคจิตทั่วไป และนี่ก็คือทั้งหมดในการเจาะตื้นข้อมูลอาชีพของโดมะนะครับเรียกได้ว่าเป็นอาชีพที่ดีนะครับผมแต่ว่าโดมะเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเหมาะกับอาชีพนี้สักเท่าไหร่เลยทำให้อาชีพลัทธินี้ดูน่ากลัวไปเลยเนาะพอเป็นโดมะเนี่ยยังไงคลิปนี้ครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้เลยครับถ้ามีข้อมูลส่วนไหนตกหล่นไปเพื่อนๆก็สามารถเพิ่มเติมกันมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย โย